นี่แหละ ตอนนี้นะครับ ช่างมาติน บางกอกน้อย ฝึกหัดตัดนะครับ low fade หรือว่า รองทรงต่ำขาวนวลกลืนนะ เทคนิคโบราณโบราณ นะขึ้นทรงด้วยหวี รองฟันไม่มีนะ เล็งแล้วเล็งอีก ครับ เออ วันนี้ทำไมกันขอบได้ได้ได้ผิวมั่นใจแล้วก็ หวีเนี่ยไม่มีไม่มี ผิดเลย ทุกครั้งมานี่มาตินชอบพลิกหวีตีลังกากลับมา วันนี้ก็ดีขึ้นมั่นใจมากขึ้นเลย อืม
เดินนวลขึ้นหน่อยนะครับ
เป็นไง
ก็ด้านล่าง
มั่นใจมากขึ้นไหม
ด้านล่างก็น่าจะประมาณนี้จ้ะ
มั่นใจมากขึ้นไหม
ครับผม
เออนั่นแหละ
แต่ถ้าจะให้ผมเล็งผมก็เล็งไปเรื่อยนะ
ลูก ลูกลูกค้าสั่งตัดอะไร รองทรงต่ำนวลกลืนเป็นธรรมชาติเราก็ทำได้ถูกไหม
ใช่ครับ
ลูกค้าอยากจะเอาอะไรสั้นๆหน่อยอะรองทรงต่ำแต่สั้นหน่อยเกรียนหน่อย ก็ให้นึกถึง
ขาวนวลคืน
ขาวนวลกลืน ใช่ไหมไม่มีกันขอบถูกไหมข้างล่างเนี่ย
ใช่ครับ
มีแต่อะไรกันขอบข้างหน้านิดหน่อย ตัวนี้แล้วก็ตัดพ้นอ่อนออก
ครับ
ทุกอย่างทำเหมือนกับ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะโอเค
สรุปเลยว่าเราก็ใช้เบอร์หนึ่งเฮ้ยเบอร์ศูนย์เปิดขาวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เอาเบอร์ศูนย์ปรับฟัน ศูนย์จุดห้า สะบัดขึ้นนิดนึงเซนหนึ่ง
ใช่ประมาณ แล้วก็
ตวัดจากเส้นขาวขึ้นมาตึ๊ดตรงนี้ แล้วก็ศูนย์จุดสองลบเส้น
อ่า ใช่
ครับก็ step ประมาณนี้
ถ้าถ้าถ้า ถ้ามันยังไม่ถ้ามันยังไม่สวยก็อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง แทงแทงทะแยงทะแยง
แต่แต่จริงๆแล้วอะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าผมเขายาวมาเลยเงี้ยเราควรใช้เบอร์หนึ่งครึ่งเปิดก่อนถูกไหมครับ
ใช่ แต่ถ้าถ้าเรา ชำนาญหวีถ้าเราอยากจะฝึกฝนตัวเองอ่ะ
ครับ
แล้วก็งานหวีจะเร็วกว่า
เนาะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อ๋อมันจบไหม มันได้ลบขอบลบเหลี่ยมด้วยไง เธอใช้รองฟันไถปืดปาดปืดปาดเดี๋ยวต้องมาลบอีกนะ
ใช่
อ่าถ้าถ้าคนที่ชำนาญนะเขาจะเขาจะเขาจะใช้รองฟันของเขาเนี่ยลบเหลี่ยมของเขาเอง
ใช่ครับ เอาหวีกดตัด
เขาเขาก็จะเขาใช่แต่ว่า ยาก
ใช่
สำหรับมือใหม่มันทำยากมันยังไม่เข้าใจไง นะโอเคเราจะ ตัดเป็นคงต้องเป็น medium fade แล้วแหละ
medium fade
ใช่ medium fade ก็คือ
ขาวตรงนี้นะครับ
เราจะขาวนิดเดียว
ขาวตรงนี้
ขึ้นมานิดเดียวพอขึ้นมาอีกนิด
ประมาณนี้ครับ
มันขาวไปประมาณนี้ก็พอเนี่ย
ตอนนี้แล้วก็มานี้เนาะ
จะค่อยเลี้ยวสูงไปสูงไปต่ำๆเออนั่นนิดเดียว
มานี้ครับ นิดเดียว
เอา ลุยเลย